ยินดีต้อนรับกลับสู่ N G Auto Review วันนี้เราจะพาไปชมรีวิว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยรถ S U V สายลุยที่ขึ้น ชื่อเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือในตลาดเราไปดูกันเลยว่ารุ่นใหม่ นี้มีอะไรโดดเด่นบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกสำหรับ Fortuner สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับการออกแบบใหม่ ที่ดูดุดันและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งตามสไตล์กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นตกแต่ง ด้วยโครเมียมเพิ่มความหรูหราไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เพรียวพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ในตัวเสริมความทันสมัยกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ เพิ่มความสปอร์ตด้านข้างมีเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนเข้ากันกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย มาพร้อมราวหลังคาสปอยเลอร์หลังและไฟท้ายเลดเสริมความดุดันบนท้องถนนอีก ทั้งยังปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้น ซึ่งช่วยทั้งในเรื่องของสมรรถนะและความสวยงาม โดยรวมทำให้ Fortuner ใหม่ ดูทันสมัยดุดัน และพร้อมลุยทุกเส้นทางมากยิ่งขึ้น ในส่วนของขุมพลัง Fortuner สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรด เรื่องสมรรถนะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด ประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองต่อคันเร่งได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นถนนทางเรียบหรือเส้นทางออฟโรด Fortuner ก็พร้อมลุยด้วยช่วงล่างที่ได้ รับการปรับปรุงใหม่และโครงสร้างตัวถังแบบ Ladder Frame อันแข็งแกร่ง เพิ่มความมั่นใจ ในทุกสภาพถนนนอกจากนี้ยังมีการปรับโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Eco Mode หรือ Power Mode ช่วยให้ควบคุมพละกำลังและความประหยัดได้ดียิ่งขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ก็ทำได้ดีขึ้นเล็กน้อย จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมือง และออกเดินทางผจญภัย Movie Insight The twenty twenty-five Fortuner offers a refreshed interior with premium materials and updated tech. The leather seats are well cushioned and ventilated in the higher variants, ensuring comfort on long drives. The new six one inch touchscreen infotainment system now supports wireless Apple CarPlay and Android Auto paired with a premium J B L sound system in the top models. The digital instrument cluster is crisp and informative, and you also get wireless charging, dual zone climate control, ambient lighting, and a panoramic sunroof features that make the cabin feel more kid. Recessed space is ample, and the third row is decent for kids or short trips. As for pricing, the twenty twenty-five Toyota Fortuner is expected to start around forty-five hundred dollars for the base variant and go up to six thousand dollars for the fully loaded Legender or G R Sport editions. Considering the features, performance, and Toyota's reliability, the Fortuner remains a solid choice for S U V lovers. Thanks for watching N G Auto Review. Don't forget to like, share, and subscribe for more detailed car reviews.